เข้ามานะครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้เราก็มาพูดเรื่องเหตุบ้านการเมืองเรื่องข่าวนะครับข่าวข่าวที่เป็นประเด็นเนาะ ทนวยก็ไปลวนลามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะไปกอดไปหอมแบบว่านะ เออไปกอดไปหอมนะจูบปากด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออบอกว่าอะไรครับ อ่าว่าเป็นทนวยสายจกบัดนี้ครับจกหยังครับบัดนี้อ่าจกอะไร นะครับมันจกจกหยังแล้วครับพี่น้องเอ้ย อ่า กระจกมองมันมีแห้งบอกคือจะไหนก็ไม่รู้นะ จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่นะครับก็เป็นข่าวข่าวโอ้ย นะครับ <coughs> เป็นข่าวเป็นข่าวโอ้ยดังทั่วอะไรครับโซเชียลที่นี่ นะครับ อ่าเห็นไหมครับเขาบอกว่าเขาคิดน้อย เวลามันเกิดเรื่องเกิดราวที่นี่โอ้ยครับทุกอกทุกใจบอกว่าทุกอกทุกใจเอาตัวเองทำเอง ใช่ไหมล่ะนะครับ อ่าแล้วเขาก็มีการระงับใช่ไหมไม่ให้ออกรายการด้วยใช่ไหมล่ะเพราะอะไรครับมีเรื่องมีราวดิ เพราะอะไรครับมันจะมีผลกระทบต่อรายการเขาทีนี้ นะครับอ่ามันเพราะอะไรครับเขาก็ต้องปัดอะไรครับ อะไรที่มันเน่าเขาก็โอ้ยปัดหนีแล้วครับ ปัดดากหนีแล้ว <laughs> ต่างคนก็ต่างเอาตัวรอดไง เออต่างคนต่างเอาตัวรอดกูบ่ยังยุ่งน้ำเด้อแนวมันเป็นตาสีแตกแนวมันดีเบิ่งกว่าหัน อะไรที่มันชั่วอะไรที่มันชั่วอะไรที่มันเลวเนี่ยมันเรื่องที่ไม่เป็นตาสีแตก อ่านะ จกบ่พอแล้วก็สิจกเงินในกระเป๋าส่งเจ้าของแล้วครับบัดนี้ก็จกเงินในบัญชีตัวเองแล้วบัดนี้ ไม่น่าเชื่อเลยครับไม่น่าทำเลยนะครับอายุก็ปูนนี้แล้ว นะครับ อ่าเรื่องสภาทนายความด้วยก็ไม่รู้นะครับเรื่องนี้นะ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่นะเขาจะว่ายังไง นะครับเขาจะว่ายังไงเขาจะพูดยังไง นะครับอันนี้เราก็รอดู ผู้หญิงเด็กผู้หญิงสวยมากเลยนะช่างตั้มผู้หญิงในกรุงเทพนี่อายุสิบแปดปีนี่ หน้าเขานี่จะเหมือนแบบอายุยี่สิบกว่าปีแล้วไรพี่น้อง เอฟ ซี นะเพราะเขาแต่งเขาสวยเนาะ อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เพราะอะไรครับก็ต้องดูแล้วครับถึงชวนเขาอะไรครับมันมีการเรื่องการชู้สาวหรือเปล่าเรื่องอยากเซิงเขาหรือเปล่าความคิดเห็นนี่นะผม ความคิดของผมนี่นะทำไมถึงทักไลน์ทำไมถึงพูดจาหวานล้อมหรือเปล่าหรือยังไงทำไมถึงชวนไปจิบกาแฟ ทำไมคิด ว่า ต้องชวนไปนั่นไปนี่อยู่ไหนเออจะให้ไปรับไหมแบบนี้ไง
เหมือนมี
จริงหรือเปล่า <coughs> ฮะ
ร่องรอยการแกะ
เออ มันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เดี๋ยวมาเย็บอันนี้เอาบอกหรือยังไงเอ้า
เออมาเย็บอันนี้เอา
ทำไมถึงเป็นแบบนี้วะ อู้ทำไมถึงเป็นแบบนี้วะ ส่งของมามันเป็นแบบนี้มีรอยแกะรอยอะไรเนาะไปรษณีย์ อ่าอันนี้มีการเย็บเอาใหม่ อืมแล้วเข้ามา
อันนี้คือเอกสาร
เอกสารสำคัญนะ
อืม
อืม
อืม มันเป็นรอยแกะจริง
มันมีรอยแกะเห็นไหมนี่
อืม
นี่เขาจะติดกาวมาเห็นไหมครับแล้วก็มีรอยฉีกทีนี้เห็นไหม
แล้วก็มาเย็บแม็กเอา
แล้วก็มาเย็บใหม่มันมันมันใช่หรือเปล่าครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะโทรถามมา
คนส่ง
คนส่งว่ายิงแบบนี้มาไหมหรือยังไงนะครับเนาะ
หรือติดกาวมา
มันมันไม่ใช่แล้วแบบนี้นะ มันไม่มีจรรยาบรรณแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะผมว่านะ มันมีรอยฉีกนี่เห็นไหมรอยติดกาวมามีรอยฉีกแล้วมาเย็บแบบนี้
อืม
โอ้ไม่ไหว ถ่ายรูปไว้ก่อน อืมเข้ามาเข้ามานะครับพี่น้อง เอฟ ซี น้องอุ้ยอ้ายก็สวยด้วยเพราะว่าเป็นคน <laughs> เอาเด็กเนาะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราต้องอะไรยักอันอะไร เอ้า จะเฮ้าบ่หัวงูแม่นบอกครับอายุเราก็แก่แล้วเพราะอะไรครับ รู้จักกับกับพ่อเด็กด้วยได้แบบนี้จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ครับอันนี้เขาออกมาพูดได้ เออนะครับ แล้วมันสมควรที่จะทำแบบนั้นไหมนะครับแล้วสังคมจะว่ายังไง นะครับเนาะเออเราก็ไม่รู้หรอกว่าเด็ก จะเล่นด้วยหรือไม่เล่นด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราก็ไม่รู้นะ <coughs> เออเราก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่า อ้าวก็ไปมาหาสู่บ้านเขาเนาะ เออเขาก็นับถือใช่ไหม นะครับอ่าเขาตัดทรงตัดสูตรตัดนั่นตัดนี่ให้นะใช่ไหม นะครับแล้วก็มีการนัดเจอกันนะครับเนาะเห็นว่าสวยขาวแบบนี้บอกหรือยังไง เอออยากจีบเป็นแฟนบอกเออเนี่ยมันมันเลยเถิดจากงานไง นัดไปกินกาแฟกาแฟกัน แล้วถ้าไม่คิดจะไปจกเขาทำไมจะไปจูบจะไปหอมเขาทำไมนะครับนี่แหละคือตัณหากลับใหม่ จะมาขอยกโทอันยก ยกมือไหว้นี่มัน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 อะไรนะ ขอโทษนี่ มันเป็นคำพูดที่ง่ายเกินไปหรือเปล่าครับอันนี้ตัวเองทำตัวเองนะ อ่าตัวเองทำตัวเองครับ ความดีที่ทำมาเนี่ยมันหายวับเลยทีนี้ เป็นเพื่อเป็นเพื่อนกับพ่อของเด็กด้วยโอ้นี่แหละครับที่มันเจ็บช้ำน้ำใจเขาก็อะไรเนาะเขาก็ไว้ใจใช่ไหมไว้ใจ นะครับไว้ใจ อ่า เออเขาไว้ใจ นะครับไม่น่าทำเลยนะครับนะ อันนี้แหละ แล้วทุกคนก็ไม่อยากเชื่อเลยผมก็คนหนึ่งแหละไม่อยากเชื่อผมก็อ้าวทนวยทนวยโกไก่โกไก่โกไก่โกกาอยู่นั่นเลยอ้าวมันไผดีบัดนี้เนาะว่ะ ไปจกเขาอย่างนั้นอย่างนี้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไรอันนี้ก็ต้องรอดูทั้งสองฝ่ายออกมาพูด นะครับอ่า <coughs> อะไรเพิ่นลาออกละละเด้บอกใครลาออกพี่อุ้ยเหรอ เออโอ้ตายตายนะ ได้ยินว่าพ่อของเด็กก็อยู่ต่างประเทศบอก ตอนนี้นะครับเนาะ สังเกตไหมครับคนที่เป็นคนกลางนี่พยายามโอ้ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งนะ เออไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอะไรจอจานจอจานน่ะนะอ่านะ ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งนะไม่อยากนั่นนี่นะเพราะอะไรครับ มันเป็นเรื่องในบ่เป็นตาสีแตกเรื่องบ่ดีเด้ <laughs> หน้าตาไม่น่าเป็นคนหื่นเอาพี่เอ้ยเบิ่งแต่หน้าตาบ่ได้เด้อคนเฮา นะ เออ อย่างเห็นว่าผมไว้หนวดไว้เขาแบบนี้หาว่าผมเป็นโจรบัดนี้ แล้วที่สำคัญเนี่ยโอ้ยคนใส่สูทเป็นโจรก็เยอะแยะ นี่แหละเขาว่าจอมโจรในเครื่องแบบ นะครับ คนเราเนี่ยนะอย่าไปดูที่ อะไรนะที่หนวดที่เขาหรืออะไรนะหรือเอาเขาจะภายในเขาจะเป็นคนดีก็ได้ นะครับเนาะเราจะดูคนที่ภายนอก นะครับ เออหมาหยอกไก่ <laughs> ได้เก่าโอ้ยนะครับหวังสีเจ้า <laughs> บ่บ่พี่อุ้ยโอ้หวังสีเจ้าวัฒนบ่หมาหยอกไก่ได้เก่า <laughs> รักเกิดจากใจแต่ปากไม่กล้าบอก <laughs> แม่น <laughs> แม่นคำเจ้าเลยพี่อุ้ย <laughs> เออนะหมาหยอกไก่นะมดแดงเฝ้าม่วง <laughs> เออนะมีการจีบมีการอะไรมันคำพูดคำจาพูดจาหวานล้อมทีนี้ จริงหรือเปล่าใช่ไหมนายพี่น้อง เอฟ ซี นะอืมมันเป็นแบบนี้เราก็มาวิเคราะห์เราสามารถวิเคราะห์เราสามารถพูดได้นะนี่แหละครับคนเราเนาะทำดีมาร้อยครั้งพันครั้งผลสุดท้ายตายเพราะหีครับนี่แหละครับเพราะอะไรตัณหากลับครับ <laughs> โอ้ยครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับนะยานะ เออเท่าหัวงูเท่าสิตายแล้วก็ยัง <laughs> ตายย้อนยังตายย้อนหีหาด <laughs> โอ้ยตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> หนูมักจกนะ โอ้บัดเมียเจ้าของก็บ่จกแน่นะครับเนาะจกบ่ได้เสียเงิน